ด้วยความเคารพนะครับพี่น้องผมคุยกับบังฮัสบุลลอฮ์ในบ้าน ผมบอกว่าบังฮัสบุลลอฮ์ก็ถามผมแล้วอาจารย์ว่าเรื่องแมวว่ายังไง มันก็ฮารามอยู่แล้วตามตัวบทหลักฐาน ทีนี้ เราน่ะไม่ใช่ว่าไปบอกว่าเขาไม่ได้เถียงกันมาตั้งนานแล้ว แต่เราเข้าใจว่าเขาก็เถียงกันมาตั้งนานแล้วถูกไม่ถูกหลักฐานตามความเข้าใจของบรรดาสลัฟมันก็มีสองอย่างแต่ฟากหนึ่งนะครับเขายืนหยัดด้วยกับตัวบทว่าสิ่งเนี้ยตัวบทหลักฐานด้วยกับความถูกต้องเขายึด ฝั่งนี้ลองไปสืบดูให้ดีๆพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายบางทีที่เขาเอาหะดีษบทหนึ่งมากิยาส มันไม่ถูกต้องมันไม่ตรงและคำว่าไม่ถูกต้องมันไม่ตรงเนี่ยพี่น้องครับ มันไม่ใช่ว่า เราไปคิดเองเออเองไอเราก็อ่านหนังสือ ใช่ไหมล่ะเราก็อ่านหนังสือแต่เอาละพี่น้อง เรื่องนี้พี่น้องถามว่า ฮารามไหมในการซื้อแมวเราก็ต้องบอกว่าฮารามส่วนคนที่เขาบอกว่าอนุญาตให้ขายได้วันนี้แมงเยอะมากเลยนะ ส่วนคนที่เขาบอกว่าขายได้อนุญาตอ่ะรับผิดชอบ แต่จุดของเราเราบอกชัดเจนและเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วพี่น้องเหมือนกับเรื่องเดือนนั่นแหละครับเขาเถียงกันมานานยัง เขาเถียงกันมานานแล้ว บางคนผมเคยได้ยินอาจารย์อามัด เขาเขาก็โดน โดนแซวโดนอะไรอะนะแต่อาจารย์อามัดเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรหรอก สอนเรื่องใหม่ๆ ในศาสนา เรื่องเก่าๆสอนกันมาตั้งนานแล้วเอาใหม่ๆบ้าง อาจารย์อามัดบอกว่าไง ที่สอนน่ะมันมาจากไหน มาจากกุรอานไหม กุรอานนี่กี่ปีแล้วเนี่ย สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่กี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สอนน่ะพี่น้องครับไม่ว่าจะเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่มันอยู่ในกุรอานมันอยู่ในหะดีษสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันมีมาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วครับพี่น้อง ส่วนฟากหนึ่งเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรอีกฟากหนึ่งมันเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรคนเรียนคนรู้เนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายต้องมีจุดยืน ว่าเราจะยึดในฟากนี้ยึดในข้างนี้เราก็ต้องชัดเจนและต้องให้ใกล้เคียงกับสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีนี้ผมให้ข้อคิดนิดหนึ่งว่า ในห้องเรียนนะนะในห้องเรียนเด็กมุตวัสซิดเรียนซะนะวีมันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยเรื่องของการถกเถียงของเขาจะเรียกว่าฟิกฟิกมุกอรอนมันจะเป็นวิชาหนึ่งในเรื่องราวของการเปรียบเทียบหลักฐานนี้หลักฐานนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรทีนี้ในการในการสอน ชาวบ้านนะครับแน่นอนที่สุดว่าเราก็ต้องนำสิ่งที่มัน มันมันดีที่สุดมันถูกต้องที่สุดมาสอนให้กับบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นชาวบ้านเนี่ยได้ฟังส่วนเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะวิชาอุซูลุลฟิกอย่างเงี้ยบางอาซัน เรียนไหม เรียนอุซูลุลฟิกไหม <laughs> มันก็ต้องอยู่ในอ่ามันก็ต้องอยู่ในห้องส่วนชาวบ้านเนี่ยก็ต้องก็ต้องนำนำของที่มัน มันดีที่สุดหรือถูกต้องที่สุดนะครับมามาสอนให้กับเขา คือเราไม่ได้ปฏิเสธหรอกว่ามันมีการ การเถียงกันมานานแล้วว่ามินมีจริงๆเราไม่ได้ปฏิเสธก็เหมือนเรื่องเดือนนั่นแหละ เขาก็เถียงกันจริงๆแต่ว่าเราจะยืนยังไง เราจะยืนยังไง เราจะยืนอยู่ กับฝ่ายที่ถูกต้อง หรือเราจะอยู่กับฝ่ายที่ถูกต้องน้อยกว่า หรือยังไงมันถูกทั้งคู่หรือยังไงหรือเราจะบอกชาวบ้านว่ายังไงก็ได้ มันไม่ใช่ไงล่ะเวลาที่เราสอนชาวบ้านน่ะถูกมีเพียงแค่ หนึ่งเดียวเท่านั้น